เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งต้องดูทั้งระบบคิดแบบเดิมไม่มีโครงการใหม่ก็หนีไม่พ้นปัญหาซ้ำซาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดน่านว่าวันนี้ต้องดูการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะหลายพื้นที่ที่เกิดปัญหาแล้งซ้ำซากหรือท่วมซ้ำซากดังนั้นหากคิดแบบเดิมไม่ทำอะไรใหม่ๆปัญหาก็เกิดขึ้นซ้ำและต้องเสียงบประมาณไปดูแลตรงนี้อีกจำนวนมากขณะเดียวกันต้องไปดูว่าจะสามารถทำโครงการใหญ่ๆอะไรได้บ้างซึ่งได้ให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.นำแผนงานแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งทั้งประเทศทั้งระบบมาให้ดูว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อลดผลกระทบน้ำท่วมและสามารถกักเก็บน้ำมีประตูน้ำที่สมบูรณ์นะคะถ้าคิดแบบเดิมคงไม่ได้และมีปัญหาเพราะประชาชนเป็นเจ้าของที่ดินซึ่งได้รับความเสียหายค่ะทั้งนี้รัฐบาลได้มอบแนวทางใหม่กับสทนช.เพื่อบริหารจัดการน้ำแต่ประชาชนก็ต้องเข้าใจภาพความเดือดร้อนโดยเฉพาะในพื้นที่ในชุมชนนะคะก็ต้องมาหารือร่วมกันด้วยนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีในสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงสสพรรคก้าวไกลมีการปลุกกระแสให้ตามหาบุตรสาวและมีการเชื่อมโยงอ้างว่านายกรัฐมนตรีไทยโอนเงินให้บุตรสาวว่าให้สังคมคิดเอาเองค่ะไม่ขอตอบในเรื่องเหล่านี้แต่เชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอย่างที่กล่าวอ้างเพราะฉะนั้นจะไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นค่ะครม.นะคะรับทราบขยายระยะเวลาประกาศพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนค่ะขณะคงภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดอีกหนึ่งปี นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรออกไปอีกหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะขณะที่ในส่วนของนายปรีดีดาวฉายนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยค่ะว่าคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังโดยให้ยังคงจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละเจ็ดรวมภาษีท้องถิ่นสำหรับการขายสินค้าการให้บริการหรือการนำเข้าทุกกรณีที่เข้าลักษณะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มทางนี้สำหรับรายการที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการขยายเวลาการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มออกไปอีกนะคะโดยยังคงจัดเก็บในอัตราร้อยละเจ็ดร้อยละเจ็ดนะคะจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและสร้างความเชื่อมั่นในการประกอบธุรกิจให้กับภาคเอกชนอันจะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยมีการฟื้นตัวหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงค่ะ ปิดท้ายกันที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะที่มีมติให้กองทัพเรือถอนการจัดซื้อเรือดำน้ำออกจากกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ค่ะพร้อมขู่หากไม่ถอยโหวตไม่ผ่านแน่ นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะคะสสราชบุรีในฐานะรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะและเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวค่ะว่าที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีมติเป็นเอกฉันท์ให้กรรมาธิการงบประมาณทั้งเจ็ดคนของพรรคประชาธิปัตย์ไปหารือกับกรรมาธิการงบประมาณของพรรคร่วมรัฐบาลในการเสนอให้รัฐบาลให้กองทัพเรือทบทวนนำวาระจัดซื้อเรือดำน้ำออกไปจากวาระการพิจารณาของกรรมาธิการงบชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เพราะเห็นว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำคัญกว่าแต่ถ้าทางกองทัพเรือยังยืนยันที่จะเอาเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้าสู่วาระการประชุมนะคะกรรมาธิการงบประมาณทั้งเจ็ดคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีท่าทีไม่สนับสนุนให้ผ่านงบจัดซื้อเรือดำน้ำขณะเดียวกันประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ประสานไปยังนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แจ้งให้คณะรัฐมนตรีรับทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์คิดแบบนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น